สวัสดีครับวันนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณริมนานะครับซึ่งตอนนี้ครับผมจะนำเอาผลผลิตครับไปขายให้กับร้านค้าครับซึ่งตอนนี้ร้านค้าที่เขาต้องการผลผลิตจากฟาร์มผมก็คือในเรื่องของมะพร้าวดำเนินครับก็คือเป็นมะพร้าวแบบไม่แก่ไม่อ่อนครับซึ่งตอนนี้ก็ขนไปได้เรื่อยๆครับก็คือเริ่มขนมาอ่าเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนกว่าครับ ซึ่งหลังจากน้ำท่วมมานะครับก็คือผลผลิตในสวนก็เรียกว่าแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับอย่างข้างหลังครับกล้วยก็เพิ่งปลูกใหม่ครับก็ยังไม่ออกนะครับคือเพิ่งปลูกซ่อมใหม่หมดครับส่วนแก้วมังกรที่อยู่ตามเสาเนี่ยฮะ ตายหมดแล้วครับเพราะน้ำท่วมแล้วก็จะมีในส่วนของอ่า มะขามเทศก็ตายครับ ตอนนี้ที่เหลือๆอยู่นะครับก็คือมีไม้ป่าอยู่ไม่กี่ชนิดครับที่รอดน้ำได้ก็คืออย่างนี้ฮะต้นยาง แล้วก็จะมีในส่วนของอ่านี่ฮะอย่างมะฮอกกานีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำเอาผลผลิตไปจำหน่ายให้กับร้านค้าครับนั่นนะครับก็คือมะพร้าวครับเห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้มะพร้าวที่บ้านผมจากเมื่อก่อนยี่สิบกว่าต้นครับตอนนี้ก็เหลือประมาณสักสิบกว่าต้นได้ครับเพราะเนื่องจากว่าด้วงมันกินนะครับนี่ฮะก็เป็นมะพร้าวที่ผมจะต้องทำการสอยนะครับแล้วก็ไปส่งที่ร้านนะครับซึ่งตอนนี้เขาต้องการจำนวนมากครับเพราะเนื่องจากว่าทำไมตอนนี้เขาต้องการจำนวนมากเพราะเนื่องจากว่าตอนแรกนะครับ อ่าพี่สาวครับที่เป็นญาติๆครับเขาทำซาลาเปาขายอยู่ตรงซุ้มบริเวณที่ผมทำก็คือเป็นตลาดชุมชนครับแล้วขายก็คือเอาจริงอะขายแล้วเหลือครับ มันขายไม่ค่อยดีครับจนตอนหลังครับหลานชายนะครับ จบวิศวกรมาครับแล้วเผอิญว่าไม่มีงานแล้วต้องมาดูแลพ่อนะครับก็เลยเอาสูตรมาดัดแปลงโดยผมก็ให้คำแนะนำครับก็คือจะมีไปหาข้อมูลกันบ้างครับแล้วก็มาทำจนสุดท้ายครับตอนนี้ซาลาเปาเขาค่อนข้างขายดีนะครับก็คือวันหนึ่งก็ประมาณสัก ที่คุยคุยกันประมาณสักสี่ร้อยลูกครับขายได้ครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ขาดที่สุดก็คือนะฮะมะพร้าวครับ ซึ่งมะพร้าว ตอนนี้ครับเขาทดลองใช้อยู่วันหนึ่งครับก็คือเนื่องจากว่าของผมไม่พอนะครับเขาใช้อย่างนี้ฮะมะพร้าวแก่ครับ สรุปว่าแข็งครับไม่อร่อยแล้วมันกระด้างครับ ซึ่งมะพร้าวที่เขาจะใช้คือเป็นมะพร้าวอย่างนี้ฮะ นี่ฮะเป็นมะพร้าวดำเนินครับ ซึ่งมันค่อนข้างหายากครับในบริเวณหมู่บ้านผมนะครับ ซึ่งหมู่บ้านใกล้เคียงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเหลือครับเพราะเนื่องจากว่ามันก็จะโดนในส่วนของด้วงกินหมดครับบ้านผมก็ยังพอเหลืออยู่ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้สอยจากไอ้เจ้าต้นนี้ครับสอยมาแล้วครับประมาณสัก สิบห้าลูกนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ฮะที่มันเป็นอาจจะแก่นิดนึงครับอันนี้ผมก็จะแถมให้เขาไปครับ อันไหนที่เป็นอ่ามันไม่ออกดำเนินผมก็จะแถมไปนะครับก็คืออย่างน้อยให้เขาไปผสมครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดใช้ดำเนินอย่างเดียวบ้านผมไม่พอครับและข้อสำคัญว่าอ่าเอาจริงเนี่ยฮะ ที่เขาซื้อผมลูกละยี่สิบบาทนะครับ ตอนแรกผมจะขายแค่ลูกสิบบาทแต่อ่าเขาให้ยี่สิบครับ ก็เดี๋ยวจะต้องขนชุดนี้ไปให้เขานะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงผมขอตัวทำการขนก่อนดีกว่าครับ เนี่ยนะครับกำลังปั้นอยู่นะครับ ซึ่งนี่เป็นไส้ครับ นี่ฮะ นี่เป็นไส้ ปั้นจนแน่นเลยนะครับอันนี้ แล้วนู่นกำลังทำการทอดครับ เพื่อจะไปส่งขาย นี่นะครับ ก็เอามาส่งที่ร้านค้าครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นผลิตผลเหมือนกันครับก็คือไส้ก็ทำมาจากมะพร้าวทึนทึกเหมือนกันครับขนมเทียนครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำวิธีการทำในส่วนของซาลาเปาแล้วก็ขนมเทียนครับรวมถึงยังมีสาคูนะครับจากผลผลิตมะพร้าวครับ